นี่คือ ห้า เหตุผลที่ทำไมคุณจะต้องทานโปรตีนก่อนนอนนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆที่สายเล่นกล้าม หรือว่าคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินครับต้องทานโปรตีนก่อนนอนครับมันมีเหตุผลที่ดีมากๆและผมมีงานวิจัยมายืนยันทั้งห้างานวิจัยทั้งห้าหัวข้อเลยครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในเหตุผลข้อที่หนึ่งครับคือมันช่วยให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ในตอนที่เรานอนนั่นเองครับผมโดยมีงานวิจัยของ Maastricht University ครับผมนะครับค้นพบว่าการที่เราทานโปรตีนเป็นปริมาณ สี่สิบ กรัมก่อนที่เราจะเข้านอนครับผมจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการเพิ่มอัตราการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายของเราเพิ่มเติมขึ้นมาครับก็บอกอย่างนี้ครับผมว่าในช่วงที่เรานอนครับร่างกายจะอยู่ในเรื่องของการฟื้นตัวนะครับผมพอร่างกายอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวปุ๊บนะครับการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆการสร้างมวลกล้ามเนื้อใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เรานอนหลับนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีตัวของโปรตีน reserve ไว้อย่างน้อยคือสี่สิบกรัมนะครับผมก่อนที่เราจะนอนครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเนื้อสัตว์หรือว่าตัวของเวย์โปรตีนครับผมรวมไปถึงตัวของนมด้วยนะครับจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อณขณะที่คุณหลับได้ดียิ่งขึ้นกว่าการที่คุณไม่ทานโปรตีนก่อนนอนนั่นเองครับมาในข้อที่สองครับคือการทานโปรตีนก่อนนอนช่วยลดการสลายของกล้ามเนื้อของเราได้นั่นเองครับในเคสนี้ครับผมเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในช่วงของการ diet เพื่อการลดน้ำหนักแล้วก็การลดไขมันส่วนเกินครับผมโดยในงานวิจัยของ Journal Medicine and Science in Sports and Exercise ครับผมนะค้นพบว่าการทานโปรตีนก่อนนอนช่วยลดสภาวะ muscle breakdown หรือว่าลดสภาวะของการสูญเสียกล้ามเนื้อณขณะที่เราหลับได้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าในช่วงที่เราหลับครับผมร่างกายอยู่ในสภาวะ fasted state ก็คือร่างกายอยู่ในช่วงของการห่างจากอาหารเนี่ยนะครับผมยาวนานอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงด้วยกันครับซึ่งกว่าที่เราจะกินมื้อเช้าเนี่ยครับผม พอนับเวลาไปนะครับตั้งแต่ตอนที่เราหลับนะครับจนกระทั่งถึงมื้อเช้าเนี่ยในบางกรณีอาจจะไปถึง เก้า หรือ สิบ ชั่วโมงเลยครับซึ่งทำให้ร่างกายอยู่ห่างจากอาหารเป็นระยะเวลานาน โอกาสที่เราจะสูญเสียกล้ามเนื้อในช่วงนั้นก็มีอยู่เช่นกันครับดังนั้นนะครับการทานโปรตีนก่อนนอนจะช่วยยับยั้งการสูญเสียกล้ามเนื้อในขั้นตอนนี้นั่นเองครับผมเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วงการลดน้ำหนักการทานโปรตีนก่อนนอนก็มีส่วนเกี่ยวเรื่องของการลดภาวะการสูญเสียกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับมาในข้อที่สามครับคือมันช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันณขณะที่เราหลับได้เช่นกันครับโดยในงานวิจัยของ Journal Clinical of Nutrition ครับผมค้นพบว่าการที่เราทานโปรตีนก่อนนอนครับจะช่วยเร่งการเผาผลาญในค่า บี เอ็ม อาร์ ก็คือการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของเราครับเช่นเดียวกับกระบวนการ ที อี เอฟ ครับผม Thermic Effect of Food ก็ทำให้ร่างกายของเรามีการเผาผลาญไขมันที่สูงมากขึ้นเช่นกันในขณะที่เราหลับครับต้องบอกงี้ครับว่าในช่วงที่เราหลับครับผมเป็นช่วงจังหวะที่ร่างกายใช้ไขมันในปริมาณมหาศาลครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเสริมการทานโปรตีนก่อนนอนเข้าไปครับผมจะช่วยยิ่งเร่งกระบวนการการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นและที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดว่ามองถึง long term ครับผมการทานโปรตีนก่อนนอนครับจะช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อพอเรามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นครับผมกระบวนการนี้นะครับก็จะสูงขึ้นนะผมการเผาผลาญก็จะสูงขึ้นในคืนถัดๆไปนะครับในเดือนถัดๆไปที่เรากินโปรตีนก่อนนอนเป็นประจำนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีเป้าหมายในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันไปพร้อมๆกันครับการทานโปรตีนก่อนนอนถือว่าเป็น option ที่คุณควรจะต้องนำมาพิจารณาและนำมาใช้ในโปรแกรมของคุณนั่นเองครับมาในข้อที่สี่ครับคือมันช่วยเร่งการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและลดอาการปวดกล้ามเนื้อของเราได้เช่นกันครับผมโดยในงานวิจัยของ Journal of Nutrients ครับผมค้นพบว่าการที่เราทานโปรตีนก่อนนอนครับจะช่วยเร่งกระบวนการการฟื้นฟูกล้ามเนื้อของร่างกายของเราครับเป็นผลนะครับทำให้การปวดกล้ามเนื้ออาการ ดอมต่างๆครับผมคืออาการเจ็บล้าหลังจากที่เราฝึก weight training อย่างหนักครับผมจะทำให้อาการเหล่านี้นะครับผมมันทุเลาลงได้เร็วกว่าการที่เราไม่กินโปรตีนก่อนนอนนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของอาการปวดเมื่อยล้าจากการที่คุณฝึกหนักครับการทานโปรตีนก่อนนอนจะช่วยทำให้คุณสามารถเร่งกระบวนการการฟื้นตัวและทำให้คุณลดอาการปวดตัวของกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถลดอาการปวดได้เร็วมากขึ้นการฝึกของคุณในวันถัดไปก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณจะรู้สึกรำคาญน้อยลงและสามารถฝึกได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีเป้าหมายเรื่องของการลดไขมันเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับการทานโปรตีนก่อนนอนจะช่วยทำให้คุณสามารถฟื้นตัวได้เร็วและสามารถฝึกได้อย่างเข้มข้นในทุกๆวันเลยนั่นเองครับผมและมาในข้อที่ห้าครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยครับคือการทานโปรตีนก่อนนอนช่วยเพิ่มคุณภาพในการนอนหลับให้กับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับโดยในงานวิจัยของ Frontier in Nutrition ครับผมค้นพบว่า การที่เราทานโปรตีนก่อนนอนครับจะช่วยเพิ่มในส่วนของกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟนครับผมซึ่งตัวของทริปโตเฟนนะครับจะช่วยเพิ่มการสร้างฮอร์โมนสองตัวหลักๆคือตัวของเซโรโทนินและก็เมลาโทนินครับซึ่งจะเป็นตัวฮอร์โมนที่ทำให้เราสามารถหลับได้ลึกแล้วก็สนิทเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับเพราะฉะนั้นครับผมถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะหลับได้ดีมากขึ้นต้องการที่จะฟื้นตัวได้ดีมากขึ้นนะครับการทานโปรตีนก่อนนอนจะช่วยทำให้คุณมีคุณภาพการนอนที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมและที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดว่าคุณนอนได้หลับสนิทนะครับฟื้นตัวได้ดีและได้รับโปรตีนที่มากเพียงพอครับการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็การลดไขมันส่วนเกินของคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่คุณต้องการจะได้นั่นเองครับผมและทั้งหมดนี้ครับคือห้าข้อหลักๆครับที่ทำไมคุณถึงควรต้องทานโปรตีนก่อนนอนครับมีประโยชน์มากมายมหาศาลครับผมนะครับดังนั้นนะครับก็ลองเอาไปทำกันดูครับผมได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วคืนนี้อย่าลืมกินโปรตีนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ